เราก็พยายามที่จะจะ ปรับเปลี่ยน ทีมงานฝ่ายขายของเรา โดยเริ่มจากตั้งแต่พื้นฐานเดิมเราเรียก คนขายของเราว่าตัวแทนประกันชีวิต เราเริ่มเปลี่ยน mindset เหล่านี้ ตั้งแต่การเรียก ตัวแทนของเรา เราไม่ได้เรียกเขาว่าตัวแทน เราจะเรียกเขาว่าที่ปรึกษาประกันชีวิต เพราะผมคิดว่ามันจะเป็นการสะท้อน ถึงสิ่งที่ การเป็น ผู้แนะนำสินค้าผู้ชี้ให้เห็นความสำคัญ แล้วก็หาความต้องการที่แท้จริงของลูกค้าให้เจอ เราไม่ต้องการให้ตัวแทนของเราไปขาย แต่เราต้องการให้ตัวแทนของเราไปให้คำปรึกษาไปให้คำชี้แนะ เพื่อสร้าง ความต้องการที่แท้จริงของลูกค้า แล้วเราทราบแล้วเนี่ยเราจะได้ตอบโจทย์ความต้องการเหล่านั้นได้ถูก มันจะถึง สะท้อนกลับมาถึงความยั่งยืนของการทำธุรกิจ เพราะว่าที่ปรึกษาประกันชีวิตก็คือเจ้าของธุรกิจ ฉะนั้นเนี่ยถ้าธุรกิจเขายั่งยืน เขา ได้ตอบโจทย์ในสิ่งที่ลูกค้าต้องการจริง ๆ ผมเชื่อว่าเขาจะได้เบี้ยปีต่อทุกปี ไม่ว่าจะ สิบ ปี ห้า ปี หรือ ยี่สิบ ปี หรือตลอดชีวิตของสินค้าในแต่ละประเภท นั่นคือรายได้ที่ยั่งยืนของเขา มันเป็น win-win solution สำหรับทุกฝ่าย ทั้งตัวลูกค้าเองก็ได้ความคุ้มครองอย่างต่อเนื่อง ทั้ง ทีมงานที่ปรึกษาประกันชีวิตก็มีรายได้อย่างต่อเนื่องขณะเดียวกันบริษัทก็มีความคงอยู่ที่ดีขึ้น ซึ่งเราก็พัฒนาความคงอยู่ของเรามาอย่างสม่ำเสมออยู่แล้ว
ตอบรับเป็นไงบ้างคะตามเป้า
ผมว่าดีนะครับ เพราะว่า เราเปลี่ยนเราเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงจากสิ่งที่เขาเคยนำเสนอด้วยสินค้า แต่เป็นการนำเสนอด้วยเครื่องมือหาความต้องการมากขึ้น ใช้เครื่องมือในการหาความต้องการของลูกค้าให้เจอมากขึ้น แล้วก็ตอบโจทย์ความต้องการเหล่านั้น ซึ่งก็พิสูจน์ได้จากความยั่งยืนที่เราดีต่อเนื่องมา ไม่ว่าปีที่แล้วกับปีนี้ ปีนี้ก็ยังอยู่ในระดับที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งผมคิดว่าดีมาก สมัยผมมาใหม่ๆนี่เราพูดกันถึง หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วมั้งฮะ แต่ปัจจุบันนี้เราขยับไปไกลกว่านั้นเยอะแล้ว แต่แต่มันก็ต้องแลกกับบางอย่าง คือเป็น real เป็นเป็นเขาเรียกอะไรเป็น real sales มากขึ้น top line อาจจะกระทบบ้าง แต่ผมคิดว่า มันแลกด้วยคุณภาพ แลกด้วยการตอบโจทย์ความต้องการลูกค้าที่มั่นคงขึ้น ยืนยาวขึ้น อันนั้นเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเป็นประโยชน์ระยะยาวมากกว่า ในการที่เร่งยอดขายอย่างเดียว ฉะนั้นเราจะให้คุณค่ากับการสร้างความยั่งยืนของธุรกิจมากขึ้น นะครับ สิ่งที่ทีมเราถึงเปลี่ยนชื่อจากตัวแทนไปที่ปรึกษานั่นคือจุดประสงค์ของเราคือเราไม่ต้องการให้เขาไปยัดเยียดสินค้า แต่เราต้องการให้เขาไปหา แล้วก็ตอบโจทย์ แล้วก็ สร้างผล ตอบแทนทุกฝ่ายที่ลงตัวพร้อมๆกัน ทุกวันนี้เนี่ย ก็ต้องบอกว่าก็ยังไม่ได้ดีอย่างที่เราอยากได้ แต่ด้วยผมคิดว่าในอุตสาหกรรมนี้ในปีที่ผ่านมา ปีที่แล้วทั้งปีเนี่ยเราเจอผลกระทบทางเศรษฐกิจพอสมควร ปัญหาหนี้สินครัวเรือนที่มากระทบพวกเรา ทั้งระบบเอเจนต์เองเนี่ยถ้าไม่รวมประกันกลุ่มนะฮะ ตัวเลขโตอยู่ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราวิเคราะห์ไส้ในจริงๆแล้วเนี่ยสินค้าที่โตเนี่ยมาจาก single premium ห้าเปอร์เซ็นต์กว่า จริงๆธุรกิจโตไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์ มันก็สะท้อนออกมาว่า ก็ไม่ได้ง่ายในภาวะปัจจุบันทุกวันนี้ แต่ด้วยของเราอยู่ในภาวะเปลี่ยนผ่าน แล้วกำลังสร้างทีมงานรุ่นใหม่ ด้วยหลักเกณฑ์ใหม่ๆที่เราพยายามให้คุณค่ากับความยั่งยืนมากขึ้นแน่นอนแล้วฮะกระทบมากกว่าคนอื่น top line อาจจะไม่ได้ดีนักแต่ผมคิดว่าคุณภาพเราดีขึ้นตลอดเวลา แล้วผมเห็นว่าเป็นสิ่งที่ เราสามารถดูแลลูกค้าได้อย่างยั่งยืนจริงๆอันนั้นผมคิดว่าเป็นประโยชน์กับทุกฝ่ายมากกว่าคือตัวแทนทุกวันนี้เนี่ยหรือที่ปรึกษาประกันชีวิตเนี่ย ต้องมีความสามารถมากขึ้นอันนี้ต้องเรียนตรงๆเพราะว่าสินค้าเนี่ยหลากหลายขึ้น ในอดีตการเปลี่ยนแปลงสินค้าปีมีไม่กี่ชนิดแต่ทุกวันนี้เนี่ยโหเรามีสินค้าทุกปีหนึ่งเนี่ยหกเจ็ดชนิดแปดชนิดสิบชนิดแล้วยังมีสัญญาเพิ่มเติมอีกมากมาย แล้วก็ต้องตอบโจทย์ลูกค้าให้ได้ครบทุกกลุ่มทุก segment อันนั้นยากในอนาคตจะยากขึ้นกว่านี้อีกที่จะต้องแยกความต้องการของลูกค้า ตอบโจทย์ความต้องการลูกค้าให้เป็น persona มากขึ้น ก็แน่นอนละฮะเราถึงปีนี้ถึงพยายามโฟกัส การ recruit คนรุ่นใหม่ๆเข้ามา ที่ให้สอดรับกับ ที่ทีมงานการตลาดเราก็ศึกษามาแล้วว่า Gen Y เป็น Gen ที่กำลัง เป็นวัยผลิต เป็นวัยที่มีศักยภาพ เป็นวัยที่ มี รายได้พอเหมาะ และเป็นวัยที่ทำประกันสุขภาพได้ดีด้วย คือ Gen X อาจจะมีเงินมากกว่า Baby Boom อย่างผมเนี่ยมีเงินอาจจะมากกว่าเพราะทำงานมานานกว่า แต่ถ้าให้ผมไปทำสุขภาพตอนนี้เขาไม่รับผม
หนึ่งไม่รับหรือถ้ารับก็แพง
ฉะนั้นเนี่ย คือคือแม้ว่าแพงผมจ่ายได้ แต่ถ้าผมมีความดัน มี
จบแล้ว
ปัญหาอย่างอื่นๆสุขภาพคนอายุหกสิบอัพเนี่ยผมการันตีว่ามันต้องมีบ้าง แล้วเราอยากทำตอนมีเงินมันทำไม่ได้นะฮะ ถ้าเราเทรนประกันสุขภาพคุณอยากทำจริงๆคุณต้องทำตั้งแต่วัยหนุ่มสาว แล้วเป็นการที่จะป้องกันความเสี่ยงระยะยาวเพราะคุณไปพอรอให้มีเงินจริงๆอยากจะทำเขาก็ไม่ขายคุณ อันนั้นคือโจทย์ที่ยากสำหรับการทำสินค้าสุขภาพถ้าเราอยากได้ลูกค้า Gen Y แน่นอนกำลังซื้อเขามี แต่ การศึกษาก็บอกว่า Gen Y เนี่ยกล้าใช้เงิน แต่ยังมองข้ามเรื่องประกันชีวิตอยู่บ้าง เราก็ต้องไปชี้เป็นที่ปรึกษาให้เขาให้เขาเห็นความสำคัญของการทำประกันชีวิตการทำประกันสุขภาพ นั่นคือโจทย์ของที่ปรึกษาประกันชีวิต แล้วถ้าเขาเห็นเขากล้าซื้อ เขากล้าลงทุนกับตัวเขาเองมากขึ้น อันนั้นจะตอบโจทย์ทั้งสองฝ่าย
วันนี้เราแยกได้ไหม
จำนวนเปอร์เซ็นต์ ชัดๆเนี่ยคงตอบยังไม่ได้ แต่ว่าก็ยังไม่มากพอที่เราอยากได้ นะฮะเพราะว่า โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็ต้องยอมรับความจริงว่าคน Gen Y เนี่ยเขายังเป็นคนอยู่ในวัยที่ทำงานเป็นวัยผลิต แล้วคน Gen Y ที่มีเงิน เขาก็มี ธุรกิจมีงานมีการทำของเขาอยู่แล้ว แต่ก็ยังมี Gen Y กลุ่มหนึ่งที่ตอนนี้ข่าวลงตกงานเยอะแยะมากมาย เศรษฐกิจไม่ดี ก็เป็นโอกาสหนึ่งที่ผมคิดว่าคน Gen Y กลุ่มหนึ่ง ที่อยากสร้าง อ่ะเดี๋ยวลืมพูดไปนิด ผมว่าคนรุ่นใหม่โดยเฉพาะ Gen Y เนี่ย เขามีแนวคิดอย่างหนึ่งเขาไม่อยากเป็นลูกจ้างนะ เขาอยากทำธุรกิจ ประกันชีวิตเนี่ยคือการทำธุรกิจนะ เพราะบริษัทไม่สามารถบังคับให้คุณทำมากทำน้อย มันอยู่ที่คุณอยากได้รายได้เท่าไหร่ ฉะนั้นผมว่ามันก็เป็น character อันหนึ่งที่เหมาะกับ Gen Y เช่นกัน นะครับ ถ้าเราขายความคิดนี้ให้เขาได้ ขายอาชีพนี้ให้เขาได้สำเร็จ convince ให้เขาเห็นความสำคัญ ถึงรายได้กับความสำคัญในการที่จะต้องดูแลสังคมด้วย เพราะว่าการที่เราทำธุรกิจนี้เนี่ย มันเป็นการช่วยสังคมนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการช่วยการลดปัญหาเรื่องการจ่ายค่ารักษาพยาบาลภาครัฐ เพราะมีประกันสุขภาพมาทดแทน หรือการ ดูแล ความเสี่ยงในชีวิต ถ้าเกิดข้อหามยามร้ายคุณมี protection เรื่องชีวิตอยู่ หรือวางแผนตั้งแต่วันนี้ที่คุณจะเตรียมตัวเกษียณ เพราะว่า ทฤษฎีที่ถูกต้องคือการวางแผนการเกษียณนี่ต้องวางแผนตั้งแต่วัยหนุ่มสาวนะครับไม่จะไปวางแผนตอนใกล้เกษียณกันเก็บไม่ทัน ท่าน ซี อี โอ พูดเสมอว่าไอ้ที่บอกว่าพัง เราบอกว่าสี่ล้านบาทใช้ตอนเกษียณได้ทุกวันนี้มันผมคิดว่ามันไม่ได้ อาจจะเป็นห้าล้านเจ็ดล้าน ยิ่งถ้าคุณไม่มีประกันสุขภาพและค่ารักษาพยาบาลแพงขึ้นปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกปีอีกสิบปีมันเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากวันนี้นะ แล้วเราเก็บเงินดอกดอกผลมันจะพอ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในอีกสิบปีข้างหน้าไม่มีทาง ถูกไหมฮะ และสิ่งเหล่านี้ผมคิดว่าถ้าเราขายความคิดนี้ให้ Gen Y ได้ ผมเชื่อว่า Gen Y จะเป็นพลังสำคัญในธุรกิจประกันชีวิต ทั้งกำลังซื้อและก็ การเป็นที่ปรึกษาประกันชีวิต นี้เนี่ยผมไม่มีตัวเลขที่ชัดๆ แต่ผมคิดว่า ก็สิบกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะพอมี เพียงแต่ว่า คนเหล่านี้เนี่ยเขาเพิ่งเข้ามาธุรกิจ เขาอาจจะยังไม่ได้ผลิตออกมาเยอะ เหมือนกับคนมีประสบการณ์ที่อยู่ในธุรกิจนี้มาเป็น สิบ ปี ยี่สิบปี
ถ้ารวมทั้งหมด
ภาพรวมที่ปรึกษาทั้งหมดของเราเหรอฮะประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน คน
หมื่นสองพัน
ส่วนที่ปรึกษาประกันชีวิตเนี่ยที่เราสร้างเนี่ยสร้างเพิ่มทุกปีอยู่แล้ว ปีละ สามพัน กว่าคน ก็เหมือนกับภาคอุตสาหกรรมอะถ้าคุณถามว่า ทำไมตัวแทนเราไม่โต อาชีพนี้เนี่ยมันต้องเป็นอาชีพที่ส่วนใหญ่คนเข้ามาลอง แล้วก็ไม่ใช่อาชีพที่ทุกคนจะอยู่ได้ มันต้องมี mindset ความพร้อมกับ mindset ความตั้งใจที่ดี สังเกตได้จากอะไร สังเกตได้ว่า ปีปีหนึ่งเนี่ยคุณลองไปดูตัวเลขการสอบภาคสมาคมก็พอ ที่ปรึกษาหรือตัวแทนรุ่นใหม่สอบปีหนึ่งอะ หกเจ็ดหมื่นคน นี่ผ่านสมาคมนะ ยังไม่รวม ที ไอ ไอ อีกสักร้อยเปอร์เซ็นต์ของนั้นคือปีละประมาณแสนคน แต่ตัวเลขตัวแทนของเราเนี่ยเหลืออยู่สองแสนสามหมื่นมาสี่ห้าปีแล้ว ถ้าสอบปีละแสนคน ไอ้ได้ตัวแทนปีละสี่ห้าหมื่นคน สี่ห้าปีที่ผ่านมามันหลายแสนคนแล้วนะ แต่ทำไมจำนวนตัวแทนถึงเท่าเดิม เพราะมีทั้งคนรุ่นเก่าที่ อาจจะอิ่มตัวพ้นวัยเหมือนกับของเราส่วนหนึ่ง กับคนที่เข้ามาเนี่ยเป็นแค่เข้ามาลองดู เข้ามาทดสอบดูเป็นทางเลือกในการสร้างรายได้เพิ่ม แต่คนที่อยู่ในอาชีพได้เนี่ยผมคิดว่าหนึ่งต้องมี ความตั้งใจจริงพอสมควรทุกอาชีพนะฮะถ้าไม่มีความตั้งใจจริงเนี่ยโอกาสสำเร็จยาก แต่ถ้าเราได้คน GenY เขามีความพร้อมในการเรียนรู้ และทุกวันนี้เนี่ยการทำหน้าที่นี้เนี่ยมันต้องใช้เทคโนโลยีมากขึ้น ถ้าได้คนที่มีความพร้อมเรื่องเทคโนโลยีด้วย โอกาสจะมีมากขึ้น ทำไมเรามาโฟกัส GenY สามปีที่แล้วเรามี ปัจจุบันเรามีอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสิบสอง สาขานะฮะ
เป้าหมายคือจะให้เหลือหนึ่งร้อยทั่วประเทศ
ก็ คิดว่าอยู่ในราวๆนี้แหละฮะประมาณร้อยถึงร้อยสิบสาขา ถ้าดูในภาคธุรกิจไม่ใช่เป็นเฉพาะที่ Ocean Life นะครับ บริษัท Top ไฟว์ทุกแห่ง reduce สาขาลงหมด เพราะว่า ด้วยการที่เราลงทุนพัฒนา เทคโนโลยี เพื่อให้ลูกค้าสามารถ self-service ได้ ช่วยตัวเองได้ ประหยัดต้นทุนในการมารับบริการ กิจกรรมหลักๆของเราคือในธุรกิจประกันชีวิตคุณว่าอะไรเยอะที่สุด ชำระเบี้ย <laughs> อันดับแรกเลย ทุกวันนี้คุณไม่ต้องมาที่สาขา ขับรถมา สิบยี่สิบ กิโล หรืออยู่ในกรุงเทพขับรถติดมาครึ่งชั่วโมง ชั่วโมงหนึ่งเสียค่าน้ำมันไปร้อยบาทเพื่อมาจ่ายเบี้ยประกัน เดี๋ยวนี้คุณไม่ต้อง คุณหยิบ คิว อาร์ code ขึ้นมา คุณ Connect ผ่าน ไลน์ Ocean Connect เข้ามา ดึง คิว อาร์ code มาสแกนจ่ายผ่าน Mobile Banking ปื๊ด ใบเสร็จส่งไปที่บ้าน คุณใช้เวลา อาจจะ สอง นาที กับการเสียเวลาเดินทางไปกลับ หนึ่ง ชั่วโมง สอง ชั่วโมง ประหยัดค่าน้ำมันไปอีกร้อยบาท ไม่ต้องมาเสียค่าที่จอดรถอีก
วันนี้
เราปรับสาขาของเราให้กลับมา เป็นสาขาที่เป็น Service to Sale มากขึ้น
Service to Sale
บริการเพื่อตอบโจทย์การนำเสนอการขายมากขึ้น นะฮะ เช่น สาขาปรับเปลี่ยนธุรกรรมจากการที่ทำหน้าที่ออกใบเสร็จรับชำระเบี้ย กลับมาช่วยโทรเตือนเบี้ยให้กับลูกค้า ช่วยติดตามเบี้ย แจ้งผลเพราะว่าเราบังคับไปรษณีย์ไม่ได้บางทีส่งจดหมายไปส่งไม่ถึง ก็จะมีรายการที่จะพยายามโทรติดต่อ หรือเราปรับเปลี่ยนบทบาทสาขาเราเนี่ย ทำหน้าที่ Welcome Call ขอบคุณลูกค้าที่มาใช้บริการกับเรารายใหม่ทุกท่าน แล้วก็ทบทวน การให้บริการของทีมงานของเรา ความคุ้มครองในกรมธรรม์แนะนำการ Connect ผ่านเทคโนโลยีหรือ ไลน์ Connect เพื่อให้สื่อสารกันได้ เพื่อให้ติดต่อกันได้ เพื่อลดปัญหาเรื่องการรับชำระผลตอบแทนทาง ออรอบกรมธรรม์ต่างๆ ได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้น อันนี้คือเราเปลี่ยนบทบาทสาขาของเรามาทำหน้าที่พวก support การหลังการขายมากขึ้น ก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์มากกว่า ก็อย่างที่ผมเรียนได้ทราบนะฮะ แทนที่เราจะไปขยายทีมงาน เอ่อ call center ที่ต้องมานั่งทำงานพวกนี้ก็ให้ทีมงานสาขาทำแทน ให้ทีมงานสาขาโทรติดตามเบี้ยแทนทำหน้าที่แทน ไม่งั้นคุณก็ต้องขยาย call center อยู่ตลอดเวลา เพราะจำนวน การติดต่อการตอบข้อซักถาม หรือการที่จะ ช่วยติดตามเบี้ยพวกนี้เนี่ยผมคิดว่า อันนี้สำคัญกว่า เพราะ เราบังคับหน่วยงานอื่นที่support ไม่ได้แต่เราบังคับคนของเราให้ service ลูกค้าได้ดีกว่า
ปรับเปลี่ยนพัฒนา
ใช่ฮะก็เปลี่ยนฟังก์ชันเขาให้เขามีบทบาทใหม่ ๆ มากขึ้น หรือทำให้มีผลทางประสิทธิผลทางธุรกิจมากขึ้นด้วยนะฮะ ดีกว่ามานั่งเขียนใบเสร็จออกใบเสร็จซึ่งไม่มีประโยชน์อ่ะ และเดี๋ยวนี้เนี่ย ผมคิดว่าคนไทยเองเนี่ย adoption เทคโนโลยีมากขึ้นจากการที่ขับเคลื่อนของภาครัฐเองด้วย นะฮะ